สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านคะกลับมาพบกันเช่นเคยนะคะในรายการ Smart Life วัยเกษียณนะคะกับดิฉันเพ็ญศิริปันยารชุนนะคะแล้ววันนี้ค่ะเราจะมาคุยกันต่อนะคะท่านผู้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของ ภาวะสมองเสื่อมนะคะโดยที่ แขกรับเชิญเอาหน้าเดิมนะคะขาประจำนายแพทย์สุดชัยปันยารชุนนะคะคุณพ่อกับเองจะมาให้ข้อมูลต่อเนื่องนะคะเกี่ยวกับเรื่องภาวะสมองเสื่อมสวัสดีค่ะคุณพ่อคะ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังสวัสดีก้อย
ค่ะพ่อคะเราคุยกันมาก่อนหน้านี้2ตอนนะคะเกี่ยวกับเรื่องของภาวะสมองเสื่อมนะคะแล้วก็เราคุยกันค้างไว้นะคะพ่อ ยังคุยกันไม่จบเลยเวลาหมดซะก่อนครั้งที่แล้วนะคะ ค้างไว้ถึงเรื่องของเกี่ยวกับ ผู้สูงอายุที่มีโรคสมองเสื่อมแล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ ส่วนใหญ่การรับประทานอาหารใช่ไหมคะ
การทานอาหาร ทานยาก
ทานยาก ทีนี้เราจะมีวิธีแก้ปัญหาหรือป้องไม่ใช่ป้องกันสิเนาะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงบ้างอะคะ
ในผู้สูงอายุเนี่ยนะที่เป็นอัลไซเมอร์เนี่ยจะมีปัญหาเรื่องการรับประทานอาหาร คือนอกจากจำไม่ได้ว่ากินหรือยังนะเพราะฉะนั้นคนดูแลเนี่ยต้องคอยควบคุมให้ดี และอาหารที่ให้ทานเนี่ยส่วนมากจะทานได้น้อย ก็ต้องเลือกอาหารที่เป็นประโยชน์สำหรับผู้สูงอายุ แล้วก็ผู้ที่เป็นอัลไซเมอร์ด้วยเราจะเรียกว่าอาหารบำรุงสมองก็ได้ นะเพราะเราจะเลือกอาหารที่มีประโยชน์สำหรับสมองโดยเฉพาะ
อืม อืมค่ะ
อาหารพวกนี้อันแรกก็คืออาหารทั่วไปสำหรับผู้สูงอายุอ่ะคือต้องมีครบทุกหมู่นะ คือทั้งแป้ง พวกคือข้าวนะเนื้อสัตว์พวกไขมัน
ค่ะ อืม อืม
เกลือแร่และ
วิตามิน
วิตามินต่างๆเนี่ยนะเราจะต้องให้ครบ
อืมค่ะ อืม
นะ แล้วก็คือเหมือนกับว่าเราบำรุงร่างกายให้ แข็งแรงเป็นปกติ นะไม่ให้เกิดโรคแล้วก็เน้นเรื่องอาหารที่เป็นประโยชน์
อืม
สำหรับสมองโดยเฉพาะ
มีอะไรบ้างคะอาหารที่บำรุงสมองคะพ่อ
มันก็มีหลายอย่างนะอันแรกที่เราแนะนำคือโปรตีนที่เป็นปลา
อืม
เนี่ยนะ คือ
ย่อยง่ายเนาะ
เป็นอาหารที่ย่อยง่ายแล้วก็สิ่งที่เราต้องการจากปลามากที่สุดสำหรับบำรุงสมองก็คือไขมันจากปลา
อืม
สังเกตไหมว่าในปลาเมืองไทยเนี่ยส่วนมากมันจะ ตัวผอมๆปลาทูก็แห้ง นะ
ปลาทูอดอยากแล้ว
ปลาสลิดก็แห้งไม่ค่อยมีไขมันนะแต่ปลาที่มีไขมันในตัวมากๆคือปลาที่อยู่ใน
อ่าค่ะ
โซนหนาวอ่ะ
พวกทะเลน้ำลึกทั้งหลายใช่ไหมคะ
ใช่พวกน้ำลึก
อ่า
นะอันนี้ไม่ใช่มันไม่ใช่น้ำมันตับปลานะ
อือฮึ
เป็นมันจากปลาเลยเพราะปลา
อืม
ที่มีไขมันส่วนใหญ่เนี่ย มันจะเกิดเนื่องจากว่าเอาไขมันมาป้องกันความหนาว
อ่า
และไม่ให้อยู่หนาวแล้วก็อยู่ในที่น้ำลึกๆมีน้ำแข็ง
อืม อืม
หนาวเพราะนั้นจะมีไขมันมากแล้วในไขมันเนี่ยจะมีสารที่ช่วยบำรุงสมอง อย่างดีคือนะ
ค่ะ อันนี้คือโอเมก้า3หรือเปล่าพ่อใช่ไหมอ่าค่ะ
ใช่ ใช่ปลาที่เช่นยกตัวอย่างเช่นปลาแซลมอนเงี้ยปลาเทราปลาทูน่า
อืม อืม
แฮริ่ง
อืม
ยาพวกนี้มันราคามันค่อนข้างแพงใช่ไหม
อืม
แล้วเราหาซื้อยากก็แพง
อืม
เมืองอยู่เมืองไทยก็กินปลาทูเอาก็แล้วกัน
<laughs>
เลือกตัวที่อ้วน
อ้วนๆหน่อยใช่ไหมเอ๊ะเดี๋ยวนี้แต่จริงๆปลาทูน่าก็หาทานง่ายนะคะปลาทูน่ากระป๋องบ้านเราก็เยอะนะพ่อเดี๋ยวนี้นะ
ใช่ปลากระป๋องนี่ก็ช่วยเยอะ
อ่า ก็คือกินได้เหมือนกันนะคะ
ทำไมถึงต้องใช้ มันจากปลาเพราะเป็นมันที่ดีมีประโยชน์มีโอเมก้า3
อืม
นะ
ค่ะ
แล้วก็สมองของคนเราเนี่ยขอรู้ว่าประกอบด้วยอะไรสมองนี่เป็นอวัยวะที่มีไขมันสูงสุด
อืม
คืออาจจะมากกว่า 60% นะของเนื้อสมองเนี่ยเป็นไขมันเพราะไขมันพวกนี้ก็จะไปช่วยบำรุงสมอง
อืม อื ม บำรุงอ๋อค่ะ
ทำให้เกิดเซลล์สมองดีขึ้นนะ
อืม
และเมืองไทยนี่ถ้านอกจากปลาแล้วเรา อันหนึ่งที่เราพบ โอเมก้า3ก็มากก็คือกุ้ง
อ่า
พวกกุ้งพวกหอยก็แหละ
อาหารทะเลใช่ไหมคะอ่า
นะ อันนี้คือเรื่องของปลาเพราะฉะนั้นถ้าจะทานปลาเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็จะแนะนำให้กิน ทานปลาพวก ที่มีมันนะ
อืมจริงๆแล้วถ้าเป็นไปได้ก็ทานปลาทุกวันก็ดีเนาะผู้สูงอายุเนาะ
ควรจะทานทุกวันและไอ้เนื้อสัตว์ตัวอื่นเนี่ยอย่างเช่นหมูไก่หรืออะไรก็ทานให้น้อยลง
ค่ะ ก็สลับไปเนาะสลับไปเป็นบางวัน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาหารที่เป็นพวก สำเร็จรูปอะอย่างเช่นไส้กรอกแฮม
อันนั้นไม่ควรนะ
เบคอนอะไรต่างๆเนี่ย พวกนี้อันตราย
อ่าอาหารแปรรูป
นะ
อ่า
พวกนี้
อ่าฮะก็ลดให้น้อยลงหน่อย
ใช่
ค่ะ
มีสารก่อมะเร็งด้วยนะต้องระวัง
อ่าค่ะค่ะ
อันนั้นคือเรื่องของปลา
ค่ะ
ทีนี้อีกอันหนึ่งก็ที่สำคัญก็คือไข่
อืม
ผู้สูงอายุที่เป็นอัลไซเมอร์เนี่ยต้องทานไข่ทุกวันนะ
อืม
ไข่นี่จะช่วยบำรุงสมองนะ
ค่ะ
ทำให้ความจำเนี่ยดีขึ้น
ทั้งไข่แดงไข่ขาวเนาะไม่ใช่เลือกทานใช่ไหม
ใช่ ต้องทานทั้งหมดนะวันหนึ่ง2
ทั้งไข่
ใบได้เลย
อืมเอ๊ะผู้สูงอายุที่บอกว่าเอ๊ะกลัวมีกังวลปัญหาเรื่องคอเลสเตอรอลอันนี้ไม่ต้องกลัวเรื่องไข่เลยใช่ไหม
นะ โอ้ยคง พ่อคิดว่าไม่กังวลนอกจากว่าเขาเนี่ย มีโรคประจำตัวอยู่แล้วเช่นเป็นโรคหลอดเลือดที่ทำให้เกิดเส้นเลือดหัวใจตีบ
อ๋อกลุ่ม
แล้วก็ทำให้เกิด สมอง เส้นเลือดในสมองอุดตันเนี่ย
อืมกลุ่มนี้อาจจะต้องระวัง
อันนี้เขามีโรคอยู่แล้วพวกนี้ไขมันสูงเพราะนั่นก็ต้องระวังเลยพวกนี้ต้องระวัง
อืม ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเขาไม่เป็นอะไรเลยเงี้ยแล้วตรวจเลือดแล้วไขมันก็ไม่สูงมากแล้ว
ทานได้
ก็ไม่ต้อง
อืม
กังวลมากหรอก
ค่ะ
นะเมื่อกี้พูดถึงไข่เนี่ย ไข่นี่จะมีสารตัวหนึ่งเราเรียกว่าอะเซทิโคลีนนะอันนี้ป้องกันความเสื่อมของสมองนะ และทำให้สมาธิเนี่ยดีขึ้น
อืม อืม
อันนี้นอกจากไข่แล้วก็มีผลไม้ที่ช่วยบำรุงสมองเช่นพวกผลไม้ ตระกูลเบอร์รี่อ่ะ
ค่ะ
มีอะไรบ้างอ่ะเบอร์รี่
สตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่
เชอร์รี่ด้วยไหม
เชอร์รี่ใช่
ให้มีรสเปรี้ยวนิดๆอ่ะนะพวกนี้จะช่วยบำรุงสมองลดความดันโลหิตด้วย
ค่ะ อืม
แล้วก็มีสารที่ต้านอนุมูลอิสระ
อืม
ช่วยเพิ่ม เซลล์ประสาทนะ ทำให้ความคิดเนี่ยดีขึ้นความจำดีขึ้น นอกจากนั้นก็อันนี้ พวกเชอร์รี่แล้วก็มีพวกแอปเปิลเนี่ยนะแอปเปิลนี่ก็ดี
ค่ะ
นะ
ค่ะ
แล้วก็
ผลไม้ไทยมีบ้างไหมเนี่ยมีแต่ฝรั่งนะ
แอปเปิลนี่ต้องทานทั้งเปลือกนะ
อ่า
องุ่นส้ม
เอาหุ่นส้มด้วย
ส้มเนี่ยอยู่ไม่รู้จะทำอะไรกันกินส้มเอาก็แล้วกัน
<laughs> หาง่ายด้วยเนาะอ่า
นะ ให้มีผลไม้รสสีเข้มๆหน่อยจะดี
อ่าค่ะค่ะ
อีกกลุ่มหนึ่งคือพวกผัก
อ่า
เราก็เลือกผักที่มีสีเข้มๆนะ
ค่ะ
เช่นผักโขมผักฟักทอง
คะน้า
มะเขือเทศ
ตำลึง
แครอท
พวกสีเข้มทั้งหลายนะคะแดงเข้มเขียวเข้ม
สี
อืมค่ะ
รวมทั้งขิงข่าตะไคร้กานพลูพวกนี้นะ
อันนี้เป็นสมุนไพรบ้านเราเนาะ
พริกหยวก
อ่า
พริกไทยเนี่ยพวกนี้มี
ค่ะ
สารช่วยบำรุงสมองนะ อีกอันหนึ่งที่เขาพูดกันมากนะ พ่อก็ไม่เคย ลองดูสักที คือเป็น เขาเรียกหญ้าอ่อนของทานตะวัน
ต้นอ่อนทานตะวันโอ้ยกำลังฮิตกำลังนิยมเลยอร่อยด้วยค่ะอร่อยด้วย
ไม่รู้ก็ อันนี้มีเซโรโทนินนะรู้จักเซโรโทนินไหมเซโรโทนินเป็นสารที่ออกมาจากสมอง
อ่า อ่า อ่า
ช่วยบำรุงสมอง
จริงๆอ่ะต้นอ่อนทานตะวันเนี่ยเขาแนะนำให้ปลูกเป็นพืชผักสวนครัวที่บ้านนะคะเพราะว่าปลูกง่ายเวลาแบบ
ใช่ ก็ดีมากแต่ต้องเอาไอ้ต้นที่อายุมันน้อยๆนะ
แป๊บเดียว อ่า
เช็คต้นอ่อนคือประมาณสัก7 ถึง 10 วัน 11 วันอะไรเงี้ยนะ
อ่าอ่า ค่ะ ถ้าผู้ฟังลองหามาปลูกที่บ้านแล้วก็ลองให้ผู้สูงอายุทานดูก็ดีนะคะต้นอ่อนทานตะวันอร่อยด้วยนะคะทานได้ทุกวันเลยเนาะ
แล้วผักผลไม้เนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ให้เลือกสีเข้มๆแล้วก็ต้องทานทุกวันวันหนึ่งอย่างน้อยก็จานหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
อีกกลุ่มหนึ่งคือพวกถั่
อืม
วนี่ที่จริงพวกเรามอง ข้ามไปนะถั่วนี่เป็นอาหารพื้นเมืองของบ้านเรานะ
มีโปรตีนใช่ไหม
มีโปรตีนสูงมีวิตามินมีเกลือแร่ดี
โปรตีนสูงอืม ถั่วอะไรบ้างอะพ่อ
ควรจะทานทุกวันอ่ะ ถั่วทุกชนิดทานได้หมดพวกนี้จะช่วยชะลอความเสื่อมของสมองนะ
อื ม
ถั่วยี่สงถั่ว
ถั่วลิสงถั่วต้ม
อัลมอนด์วอลนัท
แล้วทานได้ทุกรูปแบบใช่ไหมถั่วต้มก็ได้ถั่ว
ได้ถั่วดำถั่วแดงได้หมดนะ
อ่าค่ะ
พวกนี้นอกจากมีโปรตีนสูงแล้วมีเกลือแร่ธาตุแล้วยังมีไฟเบอร์ด้วย
อ่า
นะ มีไขมันที่ดี
อืม
นะ มีประโยชน์วันหนึ่งทานสักกำมือหนึ่งนะ
อืม
ให้เคี้ยวไปเรื่อยๆ
ถ้าใครฟันไม่ดีก็เอาต้มเอาเนาะถั่วเขียวต้มถั่วแดงต้มนะอันนี้ก็ได้
ก็ กินถั่วป่นไปแล้วกัน
ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่
อีกอันหนึ่งคือพวก ธัญพืชนะ
<laughs> ค่ะ
ที่ดีที่สุดคือเมล็ดดอกทานตะวันเนี่ย
อืมค่ะ
ถ้าแปะก๊วยนี่ก็ดีนะ
แต่ก๊วยเขาว่าบำรุงสมองเนาะใช่ไหม
และอีกอันหนึ่งที่เรานึกไม่ถึง คือมันมีทั้งประโยชน์ทั้งโทษคือช็อกโกแลต
ค่ะ อืมอันนี้อร่อยอืมค่ะ
ถ้าเป็นผู้สูงอายุแล้วเป็นอัลไซเมอร์แล้วไม่มีโรคอะไรกินไว้เถอะอย่าไปกลัวเลยช็อกโกแลต
อืมเอาแบบไหนดีคะแบบที่
เอาที่มันดำๆอ่ะ
ดาร์กช็อกโกแลตอ่า
เขาจะเขียนว่าโกโก้ 90% อะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
อ๋อ
90% เนี่ย
ก็จะมีรสขมๆหน่อยนะแต่ก็อร่อยดีเหมือนกันนะคะอืมค่ะ
ผมแต่อร่อย บอกแม่ก็ซื้อให้พ่อกินบ้าง
<laughs> เดี๋ยวซื้อให้ไม่ต้องบอก
ช็อกโกแลตที่มีสารต้านอนุมูลอิสระนะ
อ่า
มันผลิตเอนโดฟิน
อืม
เคยได้ยินนะเวลาเราวิ่งออกกำลังกายเนี่ยเอนโดฟินมันจะออกมา
อ่า ค่ะ ที่เขาเรียกว่าสารความสุขใช่ไหมอ่าค่ะค่ะ
ใช ใช่ ถ้ามาวิ่งแล้วก็สบายใจกินช็อกโกแลตแล้วก็สบายใจ
อ่า อ่า อ่าอ่า
นะ
ค่ะ
ถ้ามันมีอีกอันหนึ่งอาหารนะ
ค่ะ
อาหารมีอีกอันหนึ่ง อ่านดูในตำราแล้วนะเขาเรียกว่าอาหารแบบเมดิเตอร์เรเนียนนะ
ค่ะ อืมเป็นยังไงคะ
Mediterranean diet เนี่ยนะ
อืม
คือนิยมมากมาตั้งแต่สมัยโรมสมัยโบราณแล้วเห็นไหมดูหนังนี่จะเห็นพวกนี้จะ
ค่ะ
กินอาหารกินไวน์
อืม
นะแล้วก็เอา
มีอะไรบ้างอ่ะ
น้ำมันมะกอกมานวด
อ๋อเป็นพวกที่มีน้ำมันมะกอกผสมใช่ไหมคะ
เป็นน้ำมันมะกอก มีโอเมก้า3เนี่ยสูงมากนะ
อืม
เนี่ย
ค่ะ
มันอะไรเป็นอาหารเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ยเป็นยังไงเป็นอาหารที่มีถั่วมีข้าวกล้องมี ผลไม้พวกประเภทมะเขือเทศนะ
อ๋อ
แล้วก็มีนมโยเกิร์ต มีปลา
อ๋อ อืม
และเนื้อสัตว์ ชนิดอื่นๆอีกเยอะ แล้วก็มีไวน์นิดหนึ่งเนี่ยคนโรมันก็กินกันมาสมัยก่อนตั้งเป็นพันๆปีแล้ว
อืม
แต่นั้นเขาไม่ได้บอกว่าเรื่องอัลไซเมอร์เขายังไม่รู้จักอัลไซเมอร์แต่เขาเชื่อว่าถ้ากินอาหารแบบ เมดิเตอร์เรเนียนแล้วเนี่ย จะทำให้อายุยืน
อืม
เขาก็นิยมกันมากในยุโรปสมัยก่อนนะป้องกันสมองเสื่อมด้วย เขาโบราณเขารู้มานานแล้วนะ
อืม อืม
อันนี้ก็ไปหาอ่านเอาเองแล้วกันถ้าอยากจะทานนะ
ค่ะ
แล้วอีกยังเชื่อด้วยสามารถป้องกันมะเร็งได้ แล้วป้องกันโรคเรื้อรังต่างๆหลายอย่างนะทั้งเบาหวานทั้งความดัน
อ๋อ
นี่ สุดท้ายเนี่ยอาหารที่ไม่ควรจะทานนะคืออาหารที่มีรสจัดเช่นเค็มจัดหรือหวานจัดอันนี้จะทำให้โรคต่างๆนี้กำเริบ
อืม อืมก็ต้องระวังนะคะอืม
อาหารที่มีไขมันอันตรายนะ
อืม อ๋อ
ควรทานแต่ไขมันที่อิ่มตัวนะคงรู้จักกันแล้ว
อืม ค่ะอ๋อค่ะก็นี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอาหารที่เหมาะสมสำหรับผู้ที่มีภาวะสมองเสื่อมนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการรักษาเนาะพ่อเนาะการรักษาผู้ที่มีภาวะสมองเสื่อมเขามีวิธีการรักษายังไงบ้างอะคะ
โรคสมองเสื่อมเนี่ยต้องรู้ไว้ด้วยว่าเป็นโรคที่รักษาไม่ได้นะ
อืม
เป็นแล้วเป็นเลย แต่ป้องกันไม่ให้เป็นมากขึ้นได้ นะพอจะช่วยได้
ค่ะ
นะ แต่ก็ชะลอไม่ให้เป็น
มากขึ้น
ให้มันช้าลง
อืม
คือไม่ให้เป็นมากขึ้นแล้วก็ไม่ให้มันช้าลง นะถ้าเป็นมากก็ไม่ไหวอะเอาไม่อยู่นะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วิธีที่ดีที่สุดคือต้องรู้ว่า เราจะดูแลผู้ป่วยอัลไซเมอร์อย่างไร
ค่ะ
นะ แล้วจำเป็นเนี่ยต้องทำความเข้าใจให้กับญาติและผู้ดูแลผู้ป่วยอัลไซเมอร์เนี่ยให้เรียนรู้
ค่ะ
ต้องมาอบรมมาอะไรกันซะก่อนให้ก็รู้ว่าโรคนี้มันเป็นยังไงถ้าคนดูแลไม่รู้จักโรคแล้วจะไปดูแลได้ยังไงนะ
ใช่
แล้วผู้ดูแลเนี่ยต้องมีความอดทนนะ
ค่ะ
ต้องมีความเห็นอกเห็นใจต้องเข้าใจว่าผู้ป่วยเนี่ยไม่ได้มีเจตนาที่จะ
ค่ะ อืม
ก่อเหตุวุ่นวายอะไรต่างๆเขาไม่ได้มีเจตนาแต่มันเป็นเองสมองมันไปเองเพราะนั้นคนดูแลนี่จะต้องเห็นใจ นะ
ค่ะ
มันเกิดขึ้นมาเองโดยที่เขาไม่ได้ตั้งใจแล้วก็เขาไม่สามารถที่จะควบคุมได้ด้วย
อืม
นะเพราะฉะนั้นผู้ป่วยกับผู้ดูแลจะต้องเข้ากันได้ดีไม่ทะเลาะกันทะเลาะกันเมื่อไหร่ก็เลิกเลยนะ แล้วก็มีการจัดกิจกรรมบางอย่างให้ผู้ป่วยได้เรียนรู้ฝึกสมองคือฟื้นพยายามฟื้นหรือ
ให้ใช้สมองมากขึ้น
ให้ใช้สมองมากขึ้นไม่ให้เลวลง
ค่ะ อืมค่ะ
นะไม่ให้เสื่อมลงไปมากกว่าเดิม
ค่ะ
อันนี้ขอยเองก็เป็นคนที่เคย อบรมใช่ไหม
ใช่ใช่
เคยทำมาก่อน
ค่ะ
ก็ลองเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟังว่า ถ้าเผื่อเขามีผู้ป่วยอัลไซเมอร์อยู่ในบ้านเนี่ยเขาควรจะกระทำยังไงจะจัดสถานที่ยังไงจะให้การดูแลอะไร
อืม อืม
จะต้องระมัดระวังอะไรบ้าง
ค่ะก็สำหรับผู้ป่วยอัลไซเมอร์นะคะที่ตอนก่อนหน้านี้ที่พ่อได้ให้ข้อมูลไปว่าโดยปกติทางการแพทย์เนี่ยเขาจะแบ่งผู้ป่วยอัลไซเมอร์ออกเป็น3ระยะนะคะคือระยะต้นระยะกลางแล้วก็ระยะปลายซึ่ง ในการดูแลผู้ป่วยแต่ละระยะก็มีวิธีการดูแลที่ไม่เหมือนกันนะคะเพราะว่า พฤติกรรมแล้วก็ภาวะของโรคมันก็จะ แตกต่างกันออกไปนะคะอย่างระยะแรกเนี่ยผู้ป่วยอาจจะมีปัญหาแค่หลงลืมมีเรื่องของความจำนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผู้ดูแลจะช่วยได้ก็คือ
เขายังช่วยตัวเองได้
ใช่เขายังช่วยตัวเองได้แต่ว่าเขาอาจจะลืมหลงลืมเพราะฉะนั้นผู้ดูแลจะช่วยในเรื่องของเตือนเรื่องการนัดหมายนะคะถ้าเกิดมีนัดหมายพบแพทย์หรือมีนัดอะไรของผู้ป่วยเนี่ยก็เตือนเรื่องการนัดหมายแล้วก็อาจจะช่วยเขาคิดเรื่องชื่อคนชื่อศัพท์ต่างๆอย่างเช่น เอ๊ะคนนี้ชื่ออะไรลืมไปแล้วอย่างเงี้ยก็อาจจะเนาะคอยบอกได้ว่าคน
ใช่ต้องคอยระมัดระวัง
ค่ะแล้วก็อีกเรื่องนึงสำคัญเลยก็คือเรื่องเอกสารทางธุรกรรมต่างๆเช่นสมมติในกรณีที่ผู้ป่วยเนี่ยเคยทำธุรกรรมทางการเงินเคยไปจ่ายเงินที่ธนาคารโอนเงินอันนี้ต้องช่วยดูแล
เบิกเงินถอนเงินเนี่ยระวัง
นะเพราะเราเคยคุยกันไปแล้วว่าบางทีเนี่ยถ้าเกิดว่าจำอะไรไม่ได้อาจจะถูกหลอกลวงจากคนอื่นได้ด้วยนะคะแล้วก็ เตรียม
เป็นอันนี้เป็นเป้าหมายสำคัญเลยนะ
ใช่ใช่
ของพวกทุจริตเนี่ย
ใช่ใช่นะคะแล้วก็เตรียมเรื่องการทำกิจวัตรประจำวันในบางเรื่องที่ผู้ป่วยอาจจะแบบทำไม่คล่องแล้วอย่างเช่นเตรียมอาหารเตรียมเสื้อผ้าอย่างเงี้ยค่ะคือผู้ป่วยอาจจะแต่งตัวได้ทานอาหารอะไรเองได้แต่บางทีอาจจะต้องคอยเฝ้าระวังดูนะคะแล้วก็ในเรื่องของการวางแผนต่างๆเนี่ยบางทีท่านอาจจะลืมขั้นตอนเรียงลำดับเนี่ยก่อนหลังอันเนี้ยนะคะก็จะช่วยในอันนี้คือช่วงของระยะแรกทีนี้พอเข้าสู่ระยะกลางแล้วเนี่ยระยะกลางผู้ป่วยก็จะมีปัญหามากขึ้นนะคะมากขึ้นในเรื่องของพฤติกรรมเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปนะพ่ออย่างเช่นอาจจะนอกจากหลงลืมแล้วเนี่ยอาจจะแบบเริ่มที่จะแบบช่วยตัวเองไม่ค่อยได้ละนะคะเพราะฉะนั้นผู้ดูแลอาจจะต้องช่วยในเรื่องของการอาบน้ำนะคะเตรียมเสื้อผ้าเตรียมดูซิว่าอาบน้ำเองได้ไหมเนาะ
เออ
ถ้าอาบไม่ได้ก็อาจจะต้องช่วยนะคะอันนี้พฤติกรรมต่างๆอาจจะแบบ มีความรู้สึกว่า บางทีบางอาจจะเริ่มเลยนะกินข้าวแล้วหรือยัง ทานแล้วบอกยังไม่ได้ทานยังไม่ได้ทานบอกทานแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเตรียมอาหารเนาะเพื่อให้มั่นใจว่าผู้ป่วยเนี่ยรับประทานอาหารได้ครบทุกมื้อ
ใช่
นะ
ยาอย่าให้กินเองนะ
ใช่จริงเรื่องยาก็ต้องเตรียมให้ถูกไหมคะ ให้
เดี๋ยวกินซ้ำกินซากเข้าไป
ใช่ แล้วก็ถ้าผู้ป่วยเนี่ยเริ่มมีอารมณ์ที่ปรวนแปรนะ หงุดหงิดนะคะบางทีพอหลงลืมแล้วเนี่ยก็อาจจะแบบ
ต้องปรึกษาแพทย์นะ
ใช่อันนี้เนี่ยก็ต้องระวังนะคะว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่า จำไม่ได้หรือบางทีอาจจะเอ๊ะนี่ไม่ใช่บ้านฉันนะคะอยากจะกลับบ้านอยากจะย้อนอดีตไปอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องคอยดูแลว่าไม่ให้สับสนเนี่ยช่วงเนี้ยจะเป็นช่วงสับสนนะเพราะผู้ป่วยจะเริ่มมีอาการสับสนมากขึ้น
กรณีหลงทางเนี่ยจะเจอบ่อยเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องการแต่งเนื้อแต่งตัวเนี่ยควรจะเสื้อเนี่ยควรจะปักชื่อปักเบอร์โทรศัพท์หรือมีอะไรผูกข้อไม้ข้อมือ
ค่ะ จริง ใช่
แต่อย่าไปเขียนชื่อเบอร์โทรศัพท์ใส่ ทองที่ข้อมือนะ
ไม่ได้
หายไปทั้งคนทั้งทองเลย
นะคะ จริงแล้วก็ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือว่าถ้าเป็นไปได้ช่วงระยะกลางเนี่ยไม่ควรจะปล่อยให้ผู้ป่วยอยู่บ้านคนเดียวนะคะ คือถ้าเกิดปล่อยให้อยู่บ้านคนเดียวสมมติว่าลูกหลานออกไปทำงานใช่ไหมแล้วท่านอยู่บ้านคนเดียวเนี่ยบางทีถ้าเกิดท่านเกิดสับสนขึ้นมาอย่างเงี้ย เดินออกนอกบ้านไปอย่างเงี้ยเราไม่รู้เลยนะว่าไปไหน
ฟืนไฟต้องระมัดระวัง
ใช่นะคะเรื่องนี้ก็สำคัญพอสมควรนะคะทีนี้มาถึงผู้ป่วยระยะสุดท้ายคือระยะสุดท้ายระยะปลายเนี่ยจะเป็นระยะที่ผู้ป่วยเริ่มจาก มีปัญหาในเรื่องของการเคลื่อนไหวแล้วนะคะคือจะเคลื่อนไหวได้ช้าลงจะ รับประทานอาหารได้น้อยลงนะคะจะเริ่มไม่ค่อยสื่อสารกับเราแล้วนะคะจะเริ่มนิ่งๆเฉยๆเนี่ยเพราะฉะนั้น การดูแลในเรื่องของสุขภาวะร่างกายเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากเลย
ความสะอาดนะ
ใช่คือผู้ป่วยอาจจะช่วงนี้อาจจะอาบน้ำเองไม่ได้แล้วล่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูว่าเราจะอาบน้ำ
ติดเตียงแล้วนะตอนนี้
ใช่ไหมเราจะอาบน้ำยังไงทำความสะอาดร่างกายของผู้ป่วยยังไงนะคะดูในเรื่องของสภาพแวดล้อมในห้องอุณหภูมิให้สะดวกสบายผ่อนคลายทุกอย่างแล้วก็เรื่องอาหารเนี่ยเรื่องอาหารเป็นเรื่องสำคัญมากอย่างเมื่อกี้ที่พ่อพูดไปคือถ้าในกรณีที่ผู้ป่วยระยะปลายเริ่มมีปัญหาเรื่องการกลืนเนี่ยเพราะฉะนั้นอาหารที่รับประทานเข้าไปเราจะต้องระวังให้ดีต้องเป็นอาหารที่อ่อนแล้วก็กลืนง่ายเนาะถ้าเกิดว่าทานได้น้อยหรือทานแล้วเกิดสำลักขึ้นมาอย่างเงี้ยโอ้ยมันก็จะเป็นปัญหา ของโรคอื่นๆตามมาอีกเยอะเลยนะคะเพราะฉะนั้น เรื่องอาหารเป็นเรื่องสำคัญนะคะแล้วก็เรื่องของอย่างที่เมื่อกี้พ่อบอกค่ะถ้าติดเตียงแล้วเนี่ยแล้วผู้ป่วยไม่ได้ออกกำลังเลยอันนี้ก็ ยิ่งทำให้ไปกันใหญ่นะคะพ่อใช่ไหม
ใช่เราต้องพยายามให้ บริหารร่างกายให้ยกมือยกไม้อะไรเงี้ย
ทำกายภาพบำบัดเนาะ
พลิกตัวอย่าให้เกิดแผลกดทับเป็นอันขาด
อันนี้ก็สำคัญนะคะเรื่องแผลกดทับอันนี้เป็นปัญหาคลาสสิกมากเลยสำหรับผู้ป่วยที่ติดเตียงทั้งหลายเนาะ
พ่อเคยพูดแล้วไงว่าผู้ป่วยที่เป็นอัลไซเมอร์ระยะสุดท้ายเนี่ยจะลงเอยด้วยเรื่องของการติดเชื้อ
คือ
อันนี้ต้องระวังเรื่องการติดเชื้อแล้วที่สำคัญคือการสำลักอาหาร
อืม
ทางเดินปัสสาวะนี่บางคนอาจจะต้องใส่ท่อสวนปัสสาวะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้ต้องระมัดระวังมากและอีกอันหนึ่งระวังเรื่องตกเตียงอุบัติเหตุ
อืม อืม
กระดูกหักมาก็จบเลย
อืมก็คือผู้ป่วยระยะสุดท้ายเนี่ยหนึ่งระวังเรื่องติดเชื้อจากไหนติดเชื้อจาก การดูแลนะคะอันนี้ก็ต้องระวังเอาละค่ะนี่คือเป็นคร่าวๆนะคะเดี๋ยวถ้ามีเวลาในครั้งหน้าๆนะคะก็จะมาคุยเรื่องนี้แบบลงละเอียดลงลึกเลยนะคะลงลึกเลยว่าต้องดูแลยังไงบ้างทีนี้มันยังมีอีกเรื่องนึงค่ะพ่อที่เป็นเรื่องสำคัญมากเหมือนกันคือเมื่อกี้พ่อบอกแล้วว่าโรคอัลไซเมอร์หรือภาวะสมองเสื่อมเนี่ยมันรักษาไม่ได้แต่ก่อนก็เห็นว่าเขาก็ทางการแพทย์คุณหมอให้ยาผู้ป่วยทานเหมือนกันมันเป็นยาอะไรบ้างอะคะพ่อ
ให้ลงลึก ยาที่ให้เนี่ยนะต้องให้แพทย์เป็นผู้สั่งนะส่วนมากแพทย์นี่จะให้ยาอยู่แค่ 2-3 อย่างนะ คืออันที่หนึ่งคือยาที่ควบคุมพฤติกรรมอารมณ์ของคนไข้นะบางทีถ้าเกิดแกวุ่นวายมากนักเนี่ยเราก็ต้องอาจให้ยาที่คลายเครียดคลายกังวลนะเพื่อให้สงบนะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องห่วงเรื่องติดยาหรอกนะ
อืม
อันที่สองคือยาพวกถ้าเปิดเป็นรุนแรงที่มีอาการก้าวร้าวหรือ รุนแรงมากขึ้น
อืม มีพฤติกรรมรุนแรงค่ะ
ก้าวร้าวเนี่ยเราต้องให้ยาระงับประสาทเลย
ค่ะ
คือแรงขึ้นไปกว่ายา
อืม
คลายกังวลคลายเครียดนะ
ค่ะ
และอันสุดท้ายที่เขาให้คือ ยา รักษาโดยตรง ซึ่ง คิดว่ามันยังไม่ค่อยได้ผลดีเท่าไหร่นะ
หมายถึงว่ารักษาเกี่ยวกับเรื่องของระบบประสาทเหรอคะอ่า
ใช่ คือมันมียาที่ช่วยบำรุงก็ลองไปหาอ่านเอาเองก็แล้วกันเพราะ ยาพวกนี้นะมันก็ยังไม่ได้ 100% นะ
อืม
ก็มีบริษัททั้งต่างชาติและทั้ง
ไทย
ในเมืองไทยเนี่ยก็พยายามเอามา ใช้ราคาค่อนข้างจะแพงจะเชื่อได้แค่ไหนเนี่ย
อืม ค่ะ ไม่แน่ใจเนาะ
แล้วก็ต้องหาศึกษาเอาเอง
อืม
นะ
อืมแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมคะ
ก็ เรื่อง
แต่ก่อยเคยอย่างนี้ก่อยเคยตอนที่ดูแลผู้ป่วยอัลไซเมอร์ค่ะพ่อก่อยเคยคือคุณหมอเนี่ยเขาจะนัดให้พาผู้ป่วยไปหาคุณหมอประจำเนี่ยเป็นระยะเช่นทุกๆเดือนทุกๆ2 เดือนทีนี้พอเวลาที่ไปหาคุณหมอก็จะประเมิน สภาวะนะคะการป่วย ของผู้ป่วยซึ่งเราในฐานะที่เป็นผู้ดูแลเนี่ยเราจะต้องไปเล่าให้คุณหมอฟังว่าในช่วง1 เดือน2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเขามีพฤติกรรมอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่า แล้วคุณหมอก็จะต้องปรับยาพอปรับยาให้เข้ากับพฤติกรรมที่เป็นอยู่ณปัจจุบันนี้อาจจะมากขึ้นหรือน้อยลงอันนี้ก็ต้องให้คุณหมอเป็นคนดู
ใช่ใช่ แต่มันไม่ใช่ยารักษาเพียงแต่ทำให้แกสบายขึ้น
อ่าแค่ อ่า
คนดูแลก็สบายขึ้น
ค่ะ
นะก็อยู่ด้วยกันได้
ค่ะ อ่า
สงบ
ทีนี้มาอีกนิดนึงค่ะพ่อ ผู้ป่วยที่มีภาวะสมองเสื่อมแล้วมีโรคเรื้อรังอื่นๆด้วย
โอ้
อย่างเช่นเป็นเบาหวานความดันไตอย่างนี้เนี่ยคือเขาต้องทานยาคู่กันไปใช่ไหม
อัน ใช่ อันนี้ยามันจะเป็นยาสองกลุ่มใช่ไหมกลุ่มหนึ่งคือพวกยาที่เกี่ยวกับ
อ่าค่ะ
คลายเครียดเกี่ยวกับ ระงับประสาทเกี่ยวกับอาจจะมียาช่วยบำรุงสมองโดยตรงบ้างนะ
ค่ะ
กับกลุ่มหนึ่งกับอีกหนึ่งคืออีกกลุ่มหนึ่งคือยาที่รักษาโรคประจำตัวของคนไข้เอง
อ่าค่ะ
เช่นเป็นเบาหวานเป็นความดันเป็นเส้น
ไต
ไตอะไรต่างๆนี้แล้วก็ดูแลไปนะ
อ่าฮะ อ่า อืม
การดูแลให้ดีๆเนี่ย จากสถิตินะ
ค่ะ
การดูแลเนี่ยถ้าดูแลดีๆเนี่ยคนไข้อยู่ได้เป็นสิบสิบปีเลยนะ
อืมบางคนถึง20 ปีก็มีนะค่ะ
ใช่แล้วไม่ใช่อยู่แบบไม่รู้เรื่องนะอยู่แบบรู้เรื่องแต่รู้เรื่องแบบอัลไซเมอร์แหละ
อ่า อ่าเพราะฉะนั้นคนดูแลก็เป็นส่วนสำคัญที่สุดเลยในการที่จะช่วยให้ผู้ป่วยมีชีวิตยืนยาวได้ต่อไป
ใช่แต่พ่อต้องเน้นนะว่าผู้ดูแลต้องมีความรู้มากๆเลย
นะ ค่ะ เราก็มีความเข้าใจในการดูแล
ต้องเข้าใจ
นะคะ
นะ
ค่ะก็ ครบถ้วนนะคะสำหรับเกี่ยวกับเรื่องภาวะสมองเสื่อมนะคะที่เราคุยกันมา3 ตอนนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าพบกันค่ะสำหรับวันนี้ฝ่ายกับคุณพ่อขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะขอบคุณที่ติดตามรับฟังรายการนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ